สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะยิ้มจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมคอนโดมิเนียมในโครงการ B Condo ค่ะ ซึ่งโครงการตั้งอยู่ที่ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ การเดินทางมายังคอนโดนะคะ สามารถเดินทางผ่านรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีศรีเอี่ยมค่ะ โครงการอยู่รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Index Living Mall บางนาค่ะ Top Marketplace ค่ะ โรงเรียนวัดตะกล่ำ โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ โรงเรียนประชาคมนานาชาติ และใกล้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ ภายในบริเวณโครงการนะคะ ถูกออกแบบมาในสไตล์รีสอร์ทคอสโมค่ะ ได้ความเป็นธรรมชาติที่เป็นตัวของตัวเองค่ะ ในโครงการมีระบบรักษาความปลอดภัย รปภ.และกล้อง ซี ซี ที วี คอยดูแลลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีพื้นที่ส่วนกลาง สวนหย่อม และสระว่ายน้ำ คอยให้บริการลูกบ้านด้วยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าด้านในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามยิ้มมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยิ้มก็มาอยู่ที่ห้องเลขที่ ห้าหกทับสองแปด ค่ะ อยู่ที่อาคาร B ชั้น สอง ของโครงการค่ะ ภายในห้องนะคะ จะเป็นห้องเปล่าค่ะ มี หนึ่ง ห้องน้ำและ หนึ่ง ห้องครัวพร้อมระเบียงนะคะ ขนาดพื้นที่ สามสิบจุดสี่ ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในจะสวยแค่ไหนตามมาเลย เข้ามาในห้องนะคะ ทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นห้องน้ำค่ะ และมีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก และสุขภัณฑ์แบบครบครันค่ะ บริเวณทางด้านซ้ายมือ คุณผู้ชมสามารถที่จะวางตู้รองเท้า หรือว่าชั้นวางของตู้โชว์ ตู้เก็บของได้ค่ะ ถัดเข้ามาในห้องค่ะ ทำเป็นห้องนอนนะคะ วางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต เพิ่มเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยนะคะ จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวี หรือจะเลือกเป็นทีวีแบบติดผนังก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ เพราะว่าเขามีระยะดูแบบกว้างๆเลยค่ะ บริเวณด้านในของตัวห้องค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดสี่ที่ได้แบบสบายๆค่ะ และห้องนี้ยังมีประตูกระจกบานสไลด์ เปิดไปยังระเบียงด้านนอก สามารถที่จะใช้เป็นพื้นที่ซักล้าง หรือว่าเปิดรับลมระบายอากาศชมวิวธรรมชาติด้านนอกก็ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับห้องครัวนะคะ มีประตูกระจกกันกลิ่นรบกวนเข้าไปด้านในห้องด้วยค่ะ เขามีการ built-in นะคะเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจานไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบในเรื่องของการทำอาหาร สามารถเพิ่มเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ อย่างเตาไมโครเวฟนะคะ หรือว่าจะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้ค่ะ และยังมีหน้าต่างบานสไลด์ค่ะ เปิดระบายกลิ่นออกไปด้านนอก หรือจะเปิดรับลมเย็นๆด้านนอกเข้ามาก็ดีค่ะ
การเดินทางไปยัง B Condo บางนา เริ่มต้นที่หน้าเซ็นทรัลบางนา ขับไปบนทางคู่ขนานถนนบางนาตราด สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าซอยสอนหิรัญ ขับเข้าไปในซอยอีก สองร้อยแปดสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่สนใจนะคะคอนโดห้องนี้สามารถติดต่อได้ทั้ง สอง ช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันอีกหลายที่เลยนะคะยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ